ดูอากาศข้างนอกสิ อากาศแบบนี้มันไม่ควรออกไปข้างนอก มันต้องอยู่เฮือน นอนกด ห่มผ้าห่มอยู่บนเตียงพี่น้อง เห็นแห่หลายมันก็ไปยากเด้ เห็นเขาเอาโมโหยกัน กันลื่นหิมะนะ เห็นมันเยอะมันก็ไปยาก โอ้ย สูบลมเอง เมื่อคืนนี่ย่างแจ๋วนะย่างแจ๋วเลย แข็งจนเด้งดึงดึง แน่นคักจนเด้ง แม่ ท่านผู้ชมดูสิ กล้องก็สิเต้นเป็นปอบเข่าเด้อจ้ะเด้อ มื้ออื่นเฮาก็จะไปด้วยจักรยาน มื้อนี้ไปพบหัวหน้ากลุ่ม มื้ออื่นก็ไปเข้าอบรมปกติ แต่ว่ามันก็บ่ได้ไปนั่นดอก2 อาทิตย์ เอาเดือนนึงไปพบกลุ่มเทื่อนึงของวันจันทร์น่ะ มันสิว่านะ เพราะว่า2 อาทิตย์ คุยทางโทรศัพท์ แล้วก็2 อาทิตย์ไปพบหัวหน้ากลุ่มเนาะ อ้ายจักรยานแหมลมแน่นคัก แน่นจนดากเต้นดึงดึง ไปออกจากไหนบ้านี่ โอ้ยแห้งปึก ตายแล้วมึง มื้อนั้นไปโรงพยาบาลฮอดว่ามีลม มื้อนี้ลมแน่นเปี้ย หมวกก็เอามาอยู่ได้พันลืมใส่ถุงมือสิได้จอดใส่แล้วพี่น้อง เริ่มเย็นแล้ว พ่อใหญ่ ไม่สูบบุหรี่แล้วนะคะ บ่ว่าสิโตหนึ่งสองโตงดเลยค่ะ ก็คือหยุดปึ๊กแล้วนะคะ หยุดได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว นางก็เลยถามแม่น้อยว่า เอ๊ะ ข่อยเซาสูบยาข่อยคือกินน้ำหลายแท้ ข่อยคืออยากกินอันนั้นอันนี้แบบ คันสิเว้าก็คือแบบว่า แม่น้อยเอาอัน น้ำกระโตะให้เพิ่นกิน แล้วก็แม่น้อยก็แกะอัน อิหยังก็พี่น้องเยลลี่แหมปีโป้แหมให้เพิ่นกิน เพิ่นว่ามันดี มันดี มันดีสำหรับฉันเลยเพิ่นว่า เอา มันก่ายมาแล้วกูก็ก่ายซะซั่น เบรกบ่ทัน มันดีสำหรับฉันเลยแบบว่า มันพอดีเพิ่นว่า ฉันก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังฉันคือจั่งตั้งแต่ฉันบ่สูบยาฉันรู้สึกว่า ฉันอยากกินของพวกนี้แล้วฉันก็ดื่มน้ำหลายก็เลยว่าเออมันก็จั่งซั้นแหละเพราะว่า มันเป็นล้างนิโคติน อันนี้ก็อีหมอน้อยดอกเดาเองข้อยก็บ่รู้ดอกพี่น้องผู้ใดรู้ก็มาบอกแหน่เด้อ เลาว่าเลาอยากกินน้ำหลาย ก็บ่แม่นแต่น้ำธรรมดาเนาะโซดาแหน่กะโตแหน่ แล้วก็ เป๊ปซี่แฟนตาแม่น้อยซื้อมาไว้เนาะ แล้วก็เป็นปีโป้มันก็สิเป็นแบบว่าคนเคยสูบยามาตลอดชีวิตเนาะพี่น้องพ่อน้อยเลาก็80กว่าเลาก็เฮ็ดเลาสูบยามาแต่10กว่าเนาะอายุตั้งแต่เป็นบ่าวเนาะ ก็คิดเบิ่งว่าสูบมาตีซะว่า60ปี สูบยามา60ปีแล้วมาหยุดได้อาทิตย์เดียว แล้วปรับโตได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเก่งเพราะว่าเราหยุดเลยแล้วหลังจากที่ว่าเราค่อยๆนะคะ ที่แรกก็ ค่อยๆค่อยๆแบบว่าค่อยๆจากมื้อละ8-9โตก็ลดมา5โต6โต7 5โต4โต3โต2โตแบบบ่ได้หักดิบเนาะ คันหักดิบมันก็สิหนักเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว คันหักดิบมันก็สิป่วยก็สิยากอีกแม่นบ่ล่ะ แต่ตอนนี้คือหยุดจังมั่ง อันแม่น้อยเลยถามเพิ่นว่ายาสูบเจ้านะมันเหลือหลายปานใด เพิ่นว่าโอ๊ยขนาดใส่เกียร์หนึ่งมาตั้งแต่บ้านเด้นี่ เกียร์หนึ่งตลอด ยาสูบเจ้ามันเหลือหลายปานใดเพิ่นเลยว่าเหลือสองซอง สองซองที่ยังบ่ได้เปิด กับอันซองที่เปิดแล้วบ่ถึงครึ่งแม่น้อยเลยว่าบ่ต้องเสียดายมันดอกซองที่เปิดแล้วนะ เอาทิ้งได้ก็ทิ้งไปส่วนสองซองที่เหลือเก็บไว้ ถ้าข้อยไปพ้อหมู่หรือว่าข้อยกลับบ้านข้อยสิไปให้ลูก เธอต้องบอกลูกเธอหยุด เออข้อยก็บอกมันหยุดล่ะ มันบ่หยุดให้ข้อยได้สิจั่งใด ข้อยก็บอกอยู่มึงอยากป่วยคือป้าบ่ อ้าวมาผิดทางอีกแล้วน้อยเอ้ย ถนนมันซ่อมสั่งแม่มันเถอะไปไปโลด เวลามึง25 นาทีจากบ้านมานี่มึงสิทันบ่นี่ บ่ทันก็บอกหัวหน้ากลุ่มเลยฉันเอาจักรยานมาสักกะเวลาบ่ถูกมื้อนี้ เธอ ผู้ใดไปฮอดก่อนก็เข้าพบก่อนโลด สันไม่ฟ้าว สิบอกวางสั่นตั่ว ฉันมาอยู่เด้ฉันมาอยู่เด้ มึงมาตัดชื่อฉันออกเด้อเธอ ผู้ใดรู้ก็บอกแม่น้อยแหน่เด้อว่ามันผิดปกติบ่แต่ในความรู้สึกของแม่น้อยแม่น้อยว่ามันบ่ผิดปกติดอกสำหรับคนที่เลิกสูบยาแล้วมากินของจ๊อบๆแจ๊บๆพวกมีน้ำหวานแหน่นิดหน่อยเนาะ ร่างกายมันก็สิต้องการ อิหยังไปทดแทนหรือว่าแปลร่างนิโคตินบ่ข้อยบ่ได้เก่งหมอดอกข้อยก็เดา หมอน้อยนั่นเดา แม่น้อยผ่านโรงเรียนที่เคยเฮ็ดงานโรงเรียนน้องภูมิน้องเพชรน้องปั๊บ ว่าสิจอดใส่แต่อันถุงมือ บ่จอดจักเทื่อเนาะน้อย ห้ามรถยนต์มอไซค์ผ่าน จักรยานผ่านได้ โอเค เลือกมาทางนี้เพราะว่ามันบ่ค่อยชัน ทางหน้าเมื่อกี้มันชัน ก็เลยเลือกมาตัดซอยทางนี้ โอ้ คนใช้จักรยานก็มีเด้อจ้า เห็นบ่รถเขาจอดอยู่ เราจะไปด้วยกันเรื่อยๆ พี่น้อง ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก คันว่าลำบากมันก็ลำบาก คันว่าบ่ลำบากมันก็บ่ลำบากพี่น้อง มันอยู่ที่ความคิด อยู่ที่มุมมอง เดี๋ยว แต่ว่าตอนนี้นะ ข้าพเจ้าไม่ไหวแล้วจ้ะ เย็นมาก เย็นสุดๆ ว่ามันแช่น้ำแข็งนะตอนนี้ ข้าพเจ้าไม่ไหวนะคะ ขอใส่ถุงมือก่อน ไม่ไหวแล้ว ข่อยมาแต่เช้าจั่งซี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเด้อล่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง รถบ่หลาย คนบ่หลาย แต่เช้าของแม่น้อยคือจักโมง 3 โมงกว่า 9 โมงกว่าเนาะ 9 นาฬิกาครึ่งกว่าๆ แม่น้อยมา อุ๊ย เดี๋ยวมึงเต้น โทรศัพท์กูก็เลยสิหลุดนี่นะ เกียร์หนึ่งค่ะ เกียร์หนึ่ง ตั้งแต่บ้านจนป่านนี้นะคะ ไปฝ่าวก็แซงไปก่อนเลย ฉันมาเกียร์หนึ่ง เมืองนอกก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้แหละ คนเขาคนไทยก็ได้ อยู่ที่ว่าผู้ใดจะเลือกใช้ชีวิตแบบใด เลือกใช้ชีวิตบ้านๆ สมถะ หรือจะเลือกใช้ชีวิตหรูหรา หรือจะเลือกใช้ชีวิตระดับปานกลาง แต่ว่าขณะนี้นะคะ เศรษฐกิจของประเทศสวีเดนก็บ่ได้ดีเด้ เพราะว่าตอนนี้ห้างร้าน ร้านรวงต่างๆ ก็ทยอยปิดกันไปแบบตึมๆ เลย ขนาดห้างดังๆ ห้างใหญ่ๆ บางสาขาก็ปิดโตลงเด้อค่ะพี่น้อง แม่น้อยจะบอกว่า คนแทบจะบ่ค่อยออกมากินข้าวอยู่ร้านอาหารเลยเด้ เพราะว่าทุกคนแบบว่าเซฟเงินค่ะ เซฟเงินนำ แล้วก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจต่างๆ มันบีบรัดหลายๆ อย่างค่ะ แล้วรู้สึกว่าในข่าวเขาออกมาว่าสิบ่มีน้ำมันอิหยังนี่แหละออกมา สิบ่มีน้ำมันอิหยังนี่แหละ อีก 6 เดือนข้างหน้าหรือจั่งใดนี่แหละ เขาเจ้าก็ฟังเบิ่งข่าว เขาเจ้าก็เซฟตัวเองนำค่ะ แม่น้อยก็คันว่าเซฟตัวเองก็เซฟเท่าเก่าแหละพี่น้อง เซฟกับบ่เซฟก็สิส่ำเก่า เพราะว่าเฮาก็กินอยู่ของเฮาแบบนี้อยู่แล้ว นั่นแหละ เบิ่งทาง เพราะว่าขอทางรถเขานะ นี่ผ่านร้านแก้วที่เฮาซื้อผัก แต่เฮาบ่ได้ซื้อ เฮายังบ่ซื้อ เพราะว่าผักมันมาทุกวันจันทร์ตอนบ่าย มื้อนี้วันจันทร์ แต่ว่ามันเป็นจันทร์เช้า สิกลับไปกินผักเก่าให้หมด แล้วมื้ออื่นจั่งสิซื้อ เพราะว่ามื้ออื่นจั่งสิได้ผักใหม่ ไอ้ยะ จักรยานข้อยแก่นคักแก่นได้ ปื๊ด เด้งดีเด้งได เด้งดึง อยากจับเวลานำแหละพี่น้อง ตั้งแต่ออกจากบ้านมาใช้เวลาจักนาที ข้อยฮอดโรงเรียนข้อยสิได้ฮู้ นี่ร้านเพชรร้านทองป้ายเหลืองๆ เอาก็ใส่ได้อยู่ ข้อยทันอยู่เด้ ข้อยทันอยู่เด้ อย่าว่าเด้อ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วก็ร้านรวงส่วนมากก็จะเป็นของพี่น้องชาวอาหรับมากกว่าเด้ คนฝรั่งก็บ่ค่อยมีธุรกิจในเมืองปานใด คนไทยก็มีแค่นี้ ร้านไทยเปิดแล้ว ติดธงชาติ ก็คือเปิดแต่เช้าแท้มื้อนี้ ปกติมันเปิด 10 โมงนี่ เขาก็สิมาจอดอยู่ในหม่องจอดจักรยาน อันนี้ก็คือบ่แม่นที่ว่าการค่ะ อันนี้เป็นห้องสมุดเนาะ คันเอิ้นเป็นห้องสมุดอำเภอ ที่ว่าการอำเภอสิอยู่นั่นค่ะ ตึกสูงๆ นั่นค่ะ ที่ว่าการอำเภอ หม่องนี้เฮาเอิ้นห้องสมุด ผู้ใดเอาจักรยานมาก็เอามาจอด แล้วก็ล็อกคอ เอาเข้าซองแบบนี้ นี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง มันสิมี เห็นบ่ เป็นช่องๆ เฮาก็เอาล้อเฮาเข้าไปเสียบ เพื่อเฮาสิได้ใส่ตัวล็อก ของแม่น้อยมันเสียบบ่ได้เว้ย มันอยู่ห่าง เสียบบ่ได้ เสียบบ่ได้ก็จอดข้างๆ เอา เพราะว่ามันไกล เอาโซ่ใหญ่มา แต่ว่าใส่โซ่น้อยก็ได้ เพราะว่ามันอยู่หน้าห้องสมุดแล้วมันอยู่กลางเมือง แต่ว่าคันว่าอยู่กลางเมือง มึงว่าปลอดภัย มึงก็บ่ต้องล็อกบ่แล้ว <laughs> ข้อยก็ล็อกอยู่เด้ ข้อยก็ล็อกอยู่เด้พี่น้อง นี่ข้อยก็ได้ ข้อยก็มาทันอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลมาฮอดนี่ 12 นาทีพี่น้องจ๋า นาทีพอดีเนาะ แม่น้อยก็สิไปบัดนี้ ขึ้นไปพบหัวหน้าก่อน